พามาดูมะนาวอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้ห่างจากรอบที่แล้ว 4 วันนะครับ หลังจากฉีดฮอร์โมนไข่ไป ฉีดฮอร์โมนไข่ไปแล้วนะครับ มันก็เกิดการ แตกยอดใหม่นะครับ มียอดมาพร้อมช่อดอกอย่างนี้นะครับ ให้ยอดเยอะมาก ช่อดอกก็เยอะมากนะครับ เหมือนเริ่มจะจับลูกหน่อยๆแล้วด้วยนะครับ นี่ ถือว่าดอกดกทีเดียวนะครับ จากที่ เจ้าของเขาบอกว่ามันไม่ค่อยติดลูกนะครับ เขาบอกให้ตัดทิ้งได้เลย แต่ว่าตอนนี้ฉีดฮอร์โมนไข่ไปแล้ว อีกต้นหนึ่ง นี่ก็เริ่มติดดอกนะครับ เริ่มจับดอก ดอกเยอะแยะนะครับ แทงช่อใหม่เยอะแยะด้วย นี่อีกต้นถัดมา ต้นนี้มียอดมาก่อนนะครับ นี่ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ แต่ว่ามันก็ นี่มีดอกแล้วนะครับ นี่ต้นหนึ่ง ช่อดอกเยอะมากนะครับ